โอเคครับ วันนี้กลุ่มชลบุรีได้รวมตัวกัน บางคนบางพวก อาจจะไม่ได้เจอกันในช่วง เลี้ยงรุ่นที่ท่ายางเพชรบุรีวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเก็บตกกัน มันไม่ได้เป็นการเลี้ยงรุ่นแต่อย่างใดนะครับเป็นการรวมตัวกันเพื่อหาเรื่องกินกันพบปะสังสรรค์ในตามภาษาคนมีตังค์เนาะ เงินเหลือเงินเหลือ
ไม่อยากให้เพื่อนจืดจางกับควันหลงเลี้ยงรุ่นมา
เพราะฉะนั้น ไม่อยากจะให้ มันจืดจางไปตอนนี้เก็บตกเรื่องควันหลงกระชับความสัมพันธ์กันไว้มีก็กินครับ แล้วก็เลี้ยงส่งเพื่อนบางคนที่สอบได้ก็เดี๋ยวก็จะไปอบรมวันที่1ที่2นะ ครับวันนี้ก็รู้สึก เพื่อนที่ไม่เคยมางานเลยไม่เคยเจอเลยก็ได้มาน้อยมากก็ได้มาก็มีความปลื้มปิติ
นะครับวันนี้ก็เห็นตัวเป็นๆเลยนะ
วันนี้ก็เห็นตัวเป็นๆนะครับ ไอ้เจ้าพ่อลามกเอาไอ้นั่นลงลายก็ได้เห็นหน้ากันเป็นๆนี่นะครับ
โอเคนะ นะครับก็ 102นะครับก็ นะครับ รณชัดนะครับก็ดูเอานะครับเพราะว่านะครับ นี่เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ
ทีละคนทีละคน
เดี๋ยวหมวดตู่เขาจะซูมทีละคนละคนว่าที่ลงอยู่หรือชายที่หาดจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
รายงานตัว พรุ่งนี้ดูในเฟซนะครับ
เดี๋ยวติดตามผลงานไปเลยนะตอนนี้ของเรา
คือจริงๆแล้วเป้าหมายตั้งไว้4คนนะครับ มาถึง9นะครับ 4 5 คนใครไม่มาก็มา นะครับเดี๋ยวเราอัดวิดีโอไว้นะครับแล้ว ตัดต่อแล้วเราจะทำเป็นเพลงลงไปด้วย ให้เห็นว่าเรา
ต้องไปหา
ว่าสนุก
เดี๋ยว
แข็งกว่าเลย